สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หงจะพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนัวๆ หอมๆ บ่มีกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง สูตรนี้สูตรเด็ดเลยพี่น้อง สำหรับเมนูข้าวปุ้นซาวเนาะพี่น้อง แถวนครพนม แถวอุบลเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดขาย เพิ่นขายดีดี ขึ้นชื่อของแถวนั้นเลยพี่น้อง เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านี่ เหมาะสำหรับผู้ที่มักกินผักเนาะพี่น้อง เป็นอีกเมนูหนึ่งที่กินแล้วบ่อ้วนเนาะพี่น้อง เพราะว่าจะเน้นผักหลายเนาะ ใส่ผักสดหรือว่าผักลวกหลายๆ แซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่หงก็เลยจะพาพี่น้องมาเฮ็ดกินเองง่ายๆเลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปเบิ่งวิธีทำ แม่หงก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนกดติดตามเป็นกำลังใจแม่หงทำคลิปใหม่ๆออกมาต่อไปนี่เด้อจ้า เว้าแล้วก็ตามแม่หงเข้าครัวกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกแม่หงก็จะนำน้ำมาต้มให้เดือดรอไว้เลย เพื่อจะมาลวกผักก่อนเนาะ แม่หงก็จะเตรียมน้ำเย็นจัด ใส่น้ำแข็งเย็นๆเลยพี่น้อง เพื่อไว้น็อกผักของเฮา ผักของเฮาก็สิสดเขียวงามเนาะ อันดับแรกแม่หงก็จะลวกถั่วฝักยาวก่อนเนาะ แม่หงก็จะเทใส่น้ำเดือดๆ คนๆไปจักพักหนึ่ง พอถั่วฝักยาวของเฮาเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ สีมันก็จะออกสีเขียวเข้มๆเนาะ แม่หงก็จะตักน็อกน้ำเย็นจัดไว้เลย ถั่วฝักยาวของเฮาก็จะเขียวงามแล้วก็กรอบดีเนาะ ต่อไปแม่หงก็จะลวกกะหล่ำ แม่หงก็จะลวกแป๊บเดียวเนาะ ใส่ทัพพี ใส่ตะแกรงคนๆๆกลับไปกลับมา พอกะหล่ำของเฮาเริ่มสุก บ่ต้องให้สุกหลายเนาะพี่น้อง แม่หงก็จะตักน็อกน้ำเย็นไว้คือกันเนาะ ผักของเฮานี่ก็จะกรอบดี ต่อไปแม่หงก็จะนำผักก้านจองมาลวกเนาะ ผักก้านจองกับข้าวปุ้นซาวนี่เป็นของคู่กันเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้ ก็คือผักก้านจองลวกเนาะ นอกจากผักก้านจองแล้วก็มีผักบุ้งเนาะพี่น้อง ถ้ามีก็สามารถนำมาลวกกินคู่กันกับข้าวปุ้นซาวก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง แม่หงก็จะลวกลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นคือกันเนาะ จะบ่ลวกให้สุกเละหลายเนาะพี่น้อง ผักลวกของเฮาก็เสร็จเรียบร้อย เฮาก็ตักออกจากน้ำเย็นแล้วพักให้สะเด็ดน้ำใส่ถาดรอไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ต่อไปเฮามาเฮ็ดส่วนของน้ำปลาร้าเนาะ แม่หงก็จะใช้น้ำ 1,000 มิลลิลิตรเนาะ ใส่หม้อต้มให้เดือดก่อนเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้าของเฮานี่ ถ้าบ่อยากให้มีกลิ่นคาว ให้ใส่น้ำปลาร้าตอนน้ำเดือดๆจัดๆแบบนี้เนาะพี่น้อง แม่หงก็จะนำน้ำปลาร้าเทลงไปในน้ำเดือดๆ แม่หงก็ใส่ประมาณ 1 ทัพพีใหญ่ๆ 1 กระบวยเนาะพี่น้อง หากเป็นทัพพีน้อยก็ใส่ 2 ทัพพีเนาะพี่น้อง ต่อไปก็ใส่กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา ผงนัว 1 ช้อนชา แม่หงก็จะใส่น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อตัดความเค็ม ให้น้ำปลาร้าของเฮานี่ออกนัวดีเนาะ ต่อไปแม่หงก็จะทุบกระชายใส่ลงไปประมาณ 1 ขีดเนาะ นี่คือเคล็ดลับบ่ให้น้ำปลาร้าเหม็นคาวเนาะพี่น้อง ใส่กระชายทุบลงไป เสร็จแล้วเฮาก็จะรอให้น้ำเดือด รอให้กระชายออกกลิ่นหอม ให้กระชายสุกดีก่อนเนาะพี่น้อง ระหว่างนั้นเราก็จะมาชิมเบิ่งรสชาติก่อน ว่าเราจะได้เติมอิหยังแหน่เนาะ แม่หงก็ได้ชิมเบิ่งรสชาติแซ่บนัวถูกใจแล้วเนาะ บ่ได้เติมบ่ได้ปรุงหยังเลยพี่น้อง แม่หงก็จะเฮ็ดออกรสเค็มแหน่จักหน่อย เพื่อเวลาเราไปกินกับข้าวปุ้นกับผักต่างๆ มันก็สิพอดีแซ่บนัวเนาะพี่น้อง ผักที่แม่หงจะกินกับก็จะมีเม็ดกระถิน ถั่วฝักยาวลวก กะหล่ำลวก ผักก้านจองลวกเนาะพี่น้อง มีผักหอมเปรย์พร้อม จะกินกับยอดกระถินอ่อนหรือว่าผักขาสดๆ นี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าแม่หงหอมกระชายขนาดพี่น้อง เว้ามาก็น้ำลายไหล ถ้าเฮาเฮ็ดหลายกินบ่หมด เฮาก็ใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง เวลาอยากกินเฮาก็นำมาอุ่นราดข้าวปุ้นกินได้ตลอดเวลาเลยเนาะพี่น้อง ถึงเวลาชิมแล้วพี่น้อง แม่หงก็จะนำผักใส่จานเตรียมไว้ เอาข้าวปุ้นใส่ลงไปตรงกลางเนาะ ตามด้วยเม็ดกระถินโรยๆ ข้างหน้า มักหลายๆ ก็ใส่หลายๆ ไปเลยพี่น้อง คนๆ น้ำข้าวปุ้นก่อนที่จะตักราดเนาะ เฮาก็ตักราดลงไป เฮ็ดน้ำลอยๆ ใส่หัวกระชายลงไปพร้อม เวลากินเฮาหย่ำถืกกระชายนี่ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง มักเผ็ดเฮาก็โรยพริกป่นใส่ลงไปหลายๆ ตามความชอบได้เลย โรยผักหอมเปรย์หอมๆ ใส่ลงไป แค่นี้เฮาก็จะได้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านัวๆ แล้วจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับเมนูนี้เฮ็ดง่ายมากเลยพี่น้อง แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่มักกินผักเนาะ แม่หงแนะนำเมนูนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป หากคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า